ไก่นี่ย่าน
โอ้
ไก่นี่มากเบิ่ง
โอ้ โอ้ มีอีกไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย บรรยากาศดูบั้งไฟพญานาค แม่น้ำโขงปากคาด คนเยอะมากมาก บรรยากาศดูบั้งไฟพญานาคค่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกถุงขยะแล้วเนาะ
ขยะขยะ
ขยะถุงขยะแล้ว
บรรยากาศในการดูบั้งไฟพญานาควันนี้ค่ะ
ไม่เคยมาเลย มีทุกปีใช่ไหมคะ
ครับ ผมอยากขึ้นบ้างหนึ่งวันนั้นแต่ว่ามาไม่ทัน
เมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอ
คุณก็พูดกัน
เราเห็นได้ยินเสียงเฮเพราะว่าหนูอยู่ร้านอาหารชั้นสองตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นอ่ะ มันต้น